เจ้าจะเถียง
แม่นบ่เถียงนั่นได้บ่ได้เถียงอีกนี่อยู่นี่
เดี๋ยวว่า มานี่มานี่ สุดยอดจะตอบนะ
เออทางใดเฮ็ดให้นี่ทำว่าอันช้างล่ะว่า
สร้าง เออ
ถามบ่ทางใดอัน จ้างให้ว่าช้างล่ะว่ายังว่าช้างอยู่แล้วว่าไผจ้างให้บ่ลีล่ะว่า
เออ
โอ้ยว่า
เราพามาถามว่าผู้ใหญ่มาจากไสมาทางไหนกะ
เออ
คนที่มาช่วยหันเลยค่ะเราแบบบ่เข้าใจที่เจ้าถาม
แม่น
เราเข้าใจว่าไผเฮ็ดให้เราตอบว่าสร้าง
ช้างกระทึก แม่นอยู่
อันนี้เพิ่นขุดเลิกแล้วว่าทำไมเพราะว่าดินตัวนี้มันเป็นดินใหม่ดิแต่เพิ่นขุดลงก่อน้ว่าดินเก่า
โอ เพื่อมันนั่นเนาะ
แม่น
เพื่อมันอยู่
นี่แหละขุดหน่อย
ไผขุดนี่น่ะ
จะขุดเองบ่ เอ้าเก่งแท้
แม่ว่าไม่มีตรงนี้แหละเอา
เนาะ นั่นบ่
เป็นไงแปลกเอา
เออต้องให้มันถึงดินเก่า
ถ้าขุดตรง กลางนะขุดคนเดียวได้เหมือนนะ ขุดลึก
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะ เบิดทุกสู่สุขคนก็ยินดีต้อนรับช่อง สาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยกลับมาพบมาพ้อในมื้อนี้เนาะทางสบุญกะ ได้ขึ้นมาหาทั้งสองไอ้น้องพ่อพี่น้องเลยบ่ได้ขึ้นมาแต่โดนๆเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้ขึ้นมาทางที่ เลยว่าสิแวะเยี่ยมแวะยามหาทางน้อง บุญทวีเนาะน้องบุญทวีพี่น้องของเท่าแพ้แหละพี่น้องเอ้ย เข่งเพื่อนแล้วนี่เนาะ เข่งเพื่อนเข่งซานแล้วพี่น้องเอ้ย คือเบิ่งคือสิน้อยสิมีอยู่คือบ่มีคนอยู่แท้เนาะ อ๋อเบิ่งก่อนอยู่อยู่บ่แต่เก่ามานี่เพิ่นสินอนอยู่หั่นบุญทวี เบิ่งก่อนข้ามไปเบิ่งห้วยพี่น้องเลยโอ้อู้แถวนี้แก้วลายแถวย่างแบบ บ่ระวังนี่ เนาะ เหยียบสามารถเหยียบได้เลย คือเห็นไฟอยู่ห้วยพี่น้องเอ้ยเห็นหลังไฟมาอยู่ เบิ่งก่อน โอ้ลมหวยหวยแท้บ่นี่ แต่เลยมาเล่นรับปัดนี่ ห่วยอาปากคักแท้นี่เนาะ <laughs> แต่มาน้องบุญทวีฮู้แน่ได้ห่วยพี่น้องเอ้ย ก็เห็นมีคนบาดนี่ บุญทวีเอ้ย คือสิม้อยสิมีแท้บาดนี่ ทางพุ่นก็เข่งเฮือนอยู่พุ่น เพิ่นเข่งเฮือนเข่งซ่านไว้อยู่เนาะ เบิ่งคือหลังฟืนหลังไฟหาสิยาเฮ็ดกินนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่เนาะ อ้าวบาดนี้ หล่นๆมาเทื่อกับบ่พ่อบ่ไปใส่เด้ บุญทวีนอนอยู่ไหนบ่บุญทวีเอ้ย ไปใส่น้องบาดนี่น่ะ เห็นเพิ่นลังไฟกำลังหนึ่งข้าวแล้วได้นี่เบิ่งทรงนี่พี่น้องเอ้ย กำลังหนึ่งข้าวแล้วเดี๋ยวไปทางใดไปหา ติดจักจันบ่เนาะ คือถ้วยเป้านี่ มาอ่ะเนาะ เดี๋ยวเลาะเบิ่งสักหน่อยไว้พี่น้องเลยถ้าเพิ่นบ่อยู่ก็ ต้องว่ากันมาเบิ่งเฮือนก่อน ป้าเพิ่นคูนดินอันนี้เนาะ เพิ่นเอาดินคูนขึ้นคักแท้นี่ ขึงเฮือนแล้วพ่อพี่น้องเลยจักเม็ดคูณจักเม็ดเด้นี่ เห็นแต่ทางเพิ่นนั่นป้าลกแท้นี่ เอาลงจักเม็ดนี่ เกือบเม็ดพุ่นไปจักอันนี้เนาะ โอ้มันไผสายยางมาผู้ เสือแดงปะปะผู้ เอ้า ผู้ โอ้กำลังสิกลับป้าได้วะอ้ายอยู่ทางพี่ น้องอยู่ทางพุ่น ยังนี่คือคนไปคนละที่คนละเลนน่ะนี่ ป้ากำลังว่าสิกลับป้าได้หามไว้กันนี่นะ ไปใช้ โอ้ โทรหากบติด
เน็ตเอาบ่มี
บ่มีบ่ได้ใช้เน็ตโทรเบอร์ได้หาม
โทรเบอร์บ่
จะไปเครื่องบ่
เครื่อง ก็บ่ได้
เออสบายดี ภาษีกลับเหรอ ว่าหาเบิ่งคือไผคือหาสิหลังว่าหลังพื้นของไฟหนึ่งเข่าบ่ แบ่งเบิ่งนี่ไม่ให้สาวได้อะ บ่ได้มาลายมือรถอ้าวบุญทีวีบ่อยู่บ่ คือเงียบแท้ นั่งว่าสิเมื่อล่ะ มื้อได้ยกเสาอีกล่ะ ฮะ วันที่29วันนี้วันที่ยังมื้อนี้ ที่
สี่ต้องหานี่แหละ
ที่29ถึงจะคำ บ่ฮู้แต่ว่าฮู้แต่ว่ายกเสาวันที่29อันนี้เพิ่นมาเคิงไว้บ่
มาคือ
มาเทกันเปื้อนเทเสาไว้ อ๋อ ที่เพิ่นขุดลงไปเลิกนี่เพราะว่าดินโตนี่เพิ่นคูนใหม่เด้เนาะ ต้องขุดลงไปฮอดดินเก่า ถ้าว่าขุดประมาณดินตัวนี้หั่นมันก็สิให้ ฮะ
เจ้าผ้าบ่
อีหยังก็
เจ้าผ้าว่าจะคืออะไร
กะบ่พาวแล้วมาบ่เห็นไผสิให้เว้ากับไผใช่ เจ้าก็สิเมื่อมากินนี่
ยางตก
จะไปฉากแวดบ่
เลย
ดับให้บอกจะ
มันน่ะป้านางเห็นแล้วบอกว่าไผมันก็อยากมาเบิ่ง
เราไปบอกเจ้าว่าไผย่างม่านบ่ เดี๋ยวจะมาเห็นบัดนี้ จะแม่คุณจะแม่นปะกะเกิดเจ้านี่ ฮะ
6 เมตรคูณ 9
6 คูณ 9โอ้12ต้นเนาะ วันที่29ยกเสา ถึงวันหยังเนาะวันที่29นี่
ไล่เบิ่ง
มื้อนี้วันที่หยัง
จากวันที่ยัง24 25แหละ
แน่เอาก็ได้บ่ถึกแล้วเพิ่นบ่ฮู้วันที่เลยเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ที่หยัง
26
26อีก3มื้อ
วันนี้26วันพุธ26วันพุธ27วันพฤหัส28วันศุกร์29วันเสาร์วันเสาร์พอดี เกิดกระท่อนเซ
อันนั้นคือบ่ลงมา
โอ้เราเฮ็ดเวียกอยู่เดี๋ยวเราลงมา กินฮอดบ่ เอาเสื้อล็อก วันนั้นเห็นโทรหาสาวด้วยแท้พี่หยังมานะ
เฮ็ด
ฮะ
เฮ็ด
เฮ็ด เอียงคือเฮ็ด
เฮ็ดบด
เจ้าหาเฮ็ดบดไล่บ่
ได้บักหลาย
โอ
เจ้าหมดลงมา
้ โทรให้สาวมากินเฮ็ดบดน้ำ
ประตูออกมาให้เจ้ามาเก่งเฮ็ด
<laughs> ประตูเราให้อัน มาแกงเฮ็ดชูกิน
โดย
โอ้ แล้วไม่แกงสิเรากินมานะ
เจ้า
เราแกงอีกเลย
เลย
เราก็แกงแซ่บอยู่
แล้วบ่ได้จะให้เจ้ามาเก่ง
เลยจะได้โทรหา เมื่อหันเมื่อจะโทรหันขึ้นบ้านไม่สาวแตวพอดี
โดย
เกิดบ้านใหม่สาวแตวขึ้นบ้านใหม่แล้วอะสิขึ้นแล่นมันขึ้นมากะบ่ไล่บัดนี้พอเมื่อส่งสการทาง ผัวของอาเพิ่นเสีย
เวียกหลาย
แม่นเรียกลายได้บ่ได้มาคิดฮอดอยู่
บ่ตาเดี๋ยวนี้เราก็บ่ได้มา
พอต้ากับลุงเราเสีย
มื้อนี้บ่
บ่หาสิส่งสการบ่ทางบ่ต้ามันก็ได้ยินข่าวว่าลุงเสีย แต่ว่า ช่วงนี้ก็มีแต่งานดองแล้วก็งานบุญ พอสิได้แล่นขึ้นมาบัดบ้านเจ้าบัดไกลก็มู่บัดนี้ เฮ็ดหยังกินบ้างล่ะตอนเช้า จุเจ้านอนอยู่พี่บ่สองคนนะ
นอนได้3มื้อเลย
ประตูไปนอนนำบ่
บ่
นอนสองคนไอ้น้องนะ
โดย
บ่ได้มีเสียงหยังมาเอิ้นอีกบ่
บ่
เออ 6 คูณ 9หรือว่า9 คูณ 6เนาะ เรือนบ้านน้องบุญทวีเฮ้ยพี่น้องเอ้ย เจ้าหนึ่งเก่าได้ค่ะ เจ้าละหนึ่ง สุกอยู่ว่าเขานะ ให้ไปเบิ่งด้วยค่ะ เห็นอยู่ว่าใช้สายฟ้านะ สายฟ้าเอ้ย มาหาแท้บ่กินฮอดกันบ่
เอามีเงินแต่เขาบ่ได้ไปตลาด
หืม
เอามีเงินแต่เขาบ่ได้ไปตลาด
มีเงินแต่บ่ได้ไปตลาด ไปไหนอยากไปตลาดเฮ็ดหยัง
อยากไปซื้อใส่สาก
โอ้ยอยากได้ใช้สาก
ใส่สากขาด
เอาใช้สากลำไผ่ซะ
มันบ่มีแล้ว ใส่สากอยู่แล้วมันก็ขาด ตัวสากแม่ตัว
เออว่างๆอ่ะ จังไปหำไป
ฮะ
ว่างๆไว้จังไป
เจ๊เลยวะ
เอาหนึ่งไว้เทิงหมุนบ่หนึ่งใบในเพื่อ
เจ๊จุเขา
โอ้ มีอังกฤษตอนเช้า
โอ้ย
โอ้มี ก็ขังคักแท้นี่ ลมบ่ แต่มองดูที่ข่าวนะชุกอยู่บ่หนังข่าวนะ เออคือหนึ่งน้อยแท้
ไม่แค่บ่มีใครนะ
<laughs> หนึ่งจะถ้วย
ถ้วยเดียว
ถ้วยเดียว ยังม่วงอยู่บ่ถามมา
ยังบ่เอาไป
ขังนี้ในกระถางนะกบบ่
บ่
คือว่าขังปลา เออถ้วยอยู่หั่น
ใส่อยู่
ขังถ้วย หลังไฟระวังได้หลังไฟหันไป เปิดหลังไฟนี่อยู่นี่ เนาะ บ่ได้มีให้บ่เดี๋ยวนี้
บ่
ทนแดดแต่บ่มีสบายดีบักล่ะ โอ้ น้องสายฟ้า นอนอยู่สองคน นอน3 คืนน่ะติ
เลย
ตะกี้น่ะเมื่อนอนน้ำบ่เฒ่า
เลย
เป็นหยังจังอยากนอนอยู่พี่
โอ้โหสาวให้นอน
บ่เฒ่าเราให้นอน
เลย
เรายันเครื่องเสียบ่
เลย
ยันเด็กได้เนาะ เขาได้หำนานานี่น่ะยกเสาที่คานนี่
11
หืม
11ใช่ปะ
11,000
เลย
เออ เอ้าบ่ถือต้นละพันได้เนาะ
มันสิเอารถยก
หืม
เพิ่นสิเอารถยก
มันจะเอารถยกบ่ได้คนยกบ่ โอ้
ออกคนละครึ่ง
จะเอารถยก อยู่สองไอ้น้องหนึ่งข้าวกินเองเฮ็ดกินเอง มีไข่มีก็ต้มกินเองสิบ่หำ
โดย
บ่ได้บ่มีไข่นะ
มันไป
บ่ได้ ถ้ามีกับไข่นี่แม่นเฮาอยู่สองไอ้น้องนี่สำบายบ่
โดย
เออ โอ้วันหน้าสิซื้อมีได้สมาฝาก
อะไร
ซื้อเถื่อสะพานเนาะมันเงินบ่หลายเด้
โดย
<laughs> กินสองคนนี่จักห่อเอม
คนละห่อ
คนละห่อ ใส่ไข่น้ำบ่แซ่บเลยเนาะ ไข่บ่ซื้อแล้วเจ้าเลี้ยงไก่อยู่เอาไข่ในห้างนี่ได้ใช่ มีหลายบ่ไข่ บ่มี
มีก็มันผัก
มันผักบ่ไร
มาแล้ว
ไป เห็นไหม เออ มาแล้วเพิ่นว่าโอ้ยเล่นไปครับแล้วนี่
เล่นไปครับ
เอาก้อยว่าเช้ามาผู้
ลี่อยู่ที่
นี่อยู่ผู้เอาอยู่
จักเมื่ออัน เอ้ยบุญทวีบ่ได้มา
สองเดือน
เกือบพอเดือน
อย่าว้าวหัวเดือนยังบ่ฮอดละทิศสาวจำได้อยู่
แม่นสิบ่
แม่น
แม่น
บ่แม่น
แม่น
บ่แม่นนะ
เกือบพอเดือนได้เพิ่นน่ะ
เกือบหมดเดือนพุ่นน่ะเนาะ เมื่อนั้นถามว่าโทรหายังพุ่นน่ะได้เฮ็ดบุญหลาย ได้เฮ็ดบุญหลายได้อะไร อยาก โทรมาให้แกงชูกินพุ่นว่ามื้อขึ้นบ้านสาวแตวพอดีเนาะ
แม่น
โทรหามื้อน่ะได้บอกว่าเออสาวยากเวียกว่าบ่ได้ไปเด้อว่า อยู่สองคนไอ้น้องนอนสามคืน
เอาอันนั้นบ่ได้มาบ่ ประตูน่ะ
เราบ่ได้ออกมาเมื่อวานจักมันรับใคร
อืม
อ๋อเมื่อวานได้ออกมาอยู่บ่
ออกอยู่
แต่ว่ามื้อนี้เห็นยังบ่ได้ออกมา
ออกมาแล้วเราออกมาแล้วปล่อยมาปล่อยก่อนแล้วเราก็ไปขายกับไผ่
หึ
เราออกมาเราก็สิปล่อยงัวแล้วปล่อยก่อนปล่อยก่อนแล้วเราก็ไปขายกับไผ่
ขาย
ขายยังนะ
ขายกับไผ่
ขายกาแฟใช่น่ะ
ได้หำขายกับไผใช้
กับไผ่ตัวมันเป็นนั่นเด้
กาแฟขีดเท่านี้
โดย
เอ้า
ไปขายใช่
หมู
กับไผมาจะใช้กับไผ
หมูน้ำลาว
หลายบ่
ลายอยู่เราซื้อตัวเป็นกับมาขายต่อ
ไป
กับคือกับไผเฮาธรรมดานี่บ่
โดย
หาย่างล่อขาย
ขี่รถจักร
โอ้ยแบบนี้ก็มีบ่
ขายกับเท่าไหร่บัดนี้
หากับเจอมันกับซาว
ฮะ
กับซาวพัน
สี่กับ20,000ซื้อมาเป็นแอบ
โดย
แอบประมาณนี้บ่
ใหญ่กว่านั้นหนึ่ง
แอบที่มันเป็นงานว่าเป็นอันกล่องกันบ่
โดย
คือคล้ายๆหมอไฟนี่บ่
โดย
อ๋อแล้วเราซื้อมาแล้วเราไปหาขายตามมันมีเทียงให้เทียงหน้าคน
โดย
ป๊าดโถ่
แบบมันไกลมันไกลห้านค้าสินะแถวนี้เนาะ แล้วก็
มีคนซื้อนำอยู่บ่คะ
ซื้อ
โอ้ เพิ่นซื้อนำอยู่เนาะ
สองกับ 10,000
กับ 5,000
ถ้าเช้า
เห็นนะบ่เจ้าเฮือน
นั่นแหละจังว่าน่ะถามว่าไผทางใดอันเฮ็ดให้นี่สร้างล่ะว่าแม่นอยู่
นะพาไปเบิ่งนะปะ เออเราตอบไม่ถูกนะ
สาย สายผ้าไปสายผ้าไป <laughs> โอ้ยว่า
เจ้าจะเถียง
แม่นบ่เถียงนั่นได้บ่ได้เถียงอีกนี่อยู่นี่
เลยว่า มานี่มานี่ สุดยอดจะตอบนะ
เออไผทางใดเฮ็ดให้นี่ทำว่าอันสร้างล่ะว่า
สร้าง เออ
ถามบ่ทางใดอัน จ้างให้ว่าสร้างล่ะว่ายังว่าสร้างอยู่แล้วว่าไผจ้างให้บ่ลีล่ะว่า
เออ
โอ้ยว่า
เราพามาถามมาผู้ใหญ่มาจากไสมาทางไหนกะคนที่มาช่วยหันเลยค่ะเราแบบบ่เข้าใจที่เจ้าถาม
เออ แม่น
เราเข้าใจว่าไผเฮ็ดให้เราตอบว่าสร้าง
สร้างกระทึก แม่นอยู่
อันนี้เพิ่นขุดเลิกแล้วว่าเพราะว่าดินตัวนี้มันเป็นดินใหม่ดิแต่เพิ่นขุดออกก่อน้ว่าดินเก่า
โอ เพื่อมันนั่นเนาะ
แม่น
เพื่อมันอยู่
นี่แหละคุณหน่อย
ไผขุดนี่น่ะ โอ
จะขุด้เองบ่ เอ้าเก่งแท้
แม่ว่าไม่มีตรงนี้แหละเอา
เนาะ นั่นเนาะ
นี่แหละแปลงเอา
เออต้องให้มันถึงดินเก่า
ห้ามขุดตรงนี้ ตรงกลางนะขุดคนเดียวได้หมดนะ ขุดลึก
ใหญ่เลย12ต้นเดี๋ยวขนาดน้ำมันเอ็ดที่ค่ะ
เอ
ถือว่าถืออยู่ได้เนาะ
อ เพิ่น บ่คิดต้นนึง
แม่นบ่ บ่ได้ฟังที่กว่า
ญาติเพิ่นลดให้ต้นนึง
ไผอันน่ะคนฮู้จักบ่คนในบ้านนี่บ่มาตัด ผู้อันนี้หลังนี้บ่ บ่ไป เพิ่นมาเฮ็ดจักคน หาคน
คุ้มมีการ
หาคน
อืม
แต่มื้อวันที่29ยุคเสาร์
29
ถึงวันเสาร์พอดี
โอ้
เสาร์บ้าน แล้วผู้ไปถึงจะค่ำเนาะ
โอ้ต้นไม้ต้นนี้ก็ตัดเนาะ
ต้องตัดออกเลย
อืม มีหยังเลย
โอ้ตกใจเด้ ยังคือรอดสิรุดแท้น่ะ
เป็นใจสิรอดอยู่บ่เสียงรถก็ ป้าผู้น่ะอันเกือบ
ไม่ลง
ท่วมมันสายฟ้าว่ะ
เยอะ ถ้าเรามันแข็งอยู่ได้จะกินมันเจือดนะหามเด้อขึ้นมา
มันแข็งเลยเด้
มา
ยาแต่ดินนะมันเจือนลง
คือได้ป่ะ เฮ้ย
โอ้
แยกดินเจือดลงไปใส่ปากคูเวลาเอาเสาลงดิ
แม่น
เอาเสาลง
แข่งหนึ่ง
เทหมดเลย
ที่เมื่อวาน
โอ้
โอ้แต่วันแข็งแล้ว
แข็งแล้วปูนแดงแข็งไว้อยู่แล้ว
แม่น
เจ้าอยากได้เงินบ่สาวสิบอก เอ้าคนนั้นบ่อยากได้เงิน นี่นะบ่ได้ไปรักบ่ได้ไปยังทำเลยคนเจ้าอยากได้เงินนี่กระสอบปูนมาลาเพิ่นมาเฮ็ดเจ้า
เออ
ตัดปากมันบ่ตัดเพิ่นเจ้าเก็บสอบปูนไปขาย
ถ้าตัดเครื่องไปซั่นน่ะมันขายบ่ได้น่ะ
ขายเจ้าน่ะบ่มีคนซื้อก็ขายสาวก็ได้
เนี่ยขายไปละ
ไปใส่ทาน
เพิ่นขายเพิ่นซื้อกันสอบละ 2,000 พุ่นได้นี่น่ะ
2,000 กีบ
อยู่แถวบ้านน่ะ
เจ้าได้ ตัดเครื่องบ่ซี่เดี๋ยวเพิ่นบ่รับซื้อต้องตัดอันน่ะแหกปากมัน
<coughs> แม่น
ให้มันเต็มกระสอบ
สร้างตัด
เจ้าแหกแล้วมันสิดึงอันนั้นมันออกเลยนวดนะ
สร้างเด้อ ข่อยคอแล้วกระสอบให้แล้ว เจ้าตัดไปสิ
บ่เจ้าต้องตัดให้เพิ่น
ตัดให้เพิ่นก็ไล่
อืม
ไปเดี๋ยวนาถ้าได้ลายได้จะเอามาขายให้
โอ้เพื่อสมมุติว่าเฮ็ดบ้านหลังหนึงนี่หลายแล้วเนาะ
สมมุติว่าเฮาบ่ขายนี่ เฮาได้10สอบนี่ก็ไปแลกสอบผ่านได้สอบนึง สอบผ่านมาดัง
แม่น
เนาะ ก็ได้
มันเอาไปใส่ถาด
แม่นใช้ทาน
แม่น สอบแล้ว
รัฐบาลจะเพิ่นเอาสอบนึงใช้ทาน
สอบแบบสอบถาดเด็ก
สอบยืดนิดหน่อยนะ
เลย
อ๋อมีแต่เอานี่ได้อยู่บ่
มีในบ้านสาวมีกระสอบปูนนี่ได้บ้านสาวนะสอบหนึ่ง30,000 35เพิ่นใช้ทานขาย
สอบยืดลูกเพื่อนใหญ่50
เนาะ พอดีทั้งสวุนชื่อปิ้งมาอยู่ไปพี่น้องไว้ให้ทั้งวอทมีไปเอาไป เอามาเบิดหันเด้อ ซื้อปิ้งมาฝากน้องๆเพิ่นพอดีได้กินข้าวเช้า ลืมถามใส่ผ้ามาแต่ใช้พุ่นนะ มาแต่ดิน
สมุน
ฮะ
จะว่างเอาดีนะ ถ้าไว้ในตลาดนะ
บ่ โอ้มือใหม่บักละเพราะว่าสาวมีนัดอันกับสร้างเพิ่นไว้อยู่บ้านหนองยางอันเพิ่นสิเอาเครื่องมาส่งสาว
อ๋อ
เป็นมือใหม่เด้อ
เลย
มือใหม่ก่อนหนึ่งไป อยากไปตลาด
ซื้อสายสาก
แบบได้สายสากนะ
สายสากโทรศัพท์
ของซัมซุงนี่บ่
เลย
โอ้
มีทั้งเราโทรหาบ่ได้
สายสากขาด โทรศัพท์เจ้าซัมซุงแล้วมันเป็นหูน้อยหรือหูใหญ่
หูหน่อย
กดน้อยบ่
เลย
สายเก่ามีบ่
นี่
อ๋อ
เอาบ่ได้
อามีนั่นมีเอาตัวอย่างมาได้ถ้าว่าสาวมาได้ สาวสิซื้อมาให้แล้วก็มาเอาเงินนำเจ้า
เลย
<laughs> นี่เท่าไรเงินน่ะ
มี80
มี80
ซ้ายหนึ่ง50
โอ้สาวถึง50เดี๋ยวจะซื้อให้ ชายก้นน้อย
เลย
แต่หัวมีบ่หัวเสียบนะ
มีอยู่
มีอยู่แต่เอาแต่สายอันบ่ หรือว่าเอาเป็นชุดเลย
เอาไปสุดเลยก็ได้
หือ ว่าหยังก็
ภาษาก็ไม่อยู่ครับ
อยู่ไส บ่
เขามีใครค่ะ
อยู่บ่อยู่นำบ่คำ
เลย
บ่คำไส
เอา
ฮะ
ตัวใจพลาด
บ่หยังบัดนี้บ่เข้าใจเด้บัดนี้ เนาะบุญทวี นี่ทรายนี่เพิ่นสั่งมายังละครึ่งบ่หามนี่
หน่อย
ก็ยังละครึ่งน้อยเนาะ มาเทนี่ เพิ่นสั่งแห่ทรายมา เออไปเอาไป เอาได้ไว้กินไป
บ่ใช่ป่ะ
ได้นี่เอาไว้ฮะเอาปิ้งไปปิ้งไปแกะสู่กินกับอ้ายไป
เข้าแล้วบ่ อันนี้
เอาเตียงไปห่มพู อ่ะขอบใจก่อน โดย
ไป
อ่ะ
เด้อเด้อ
ไป
ตู้บ่มากันอยู่สองคนไอ้น้องเนาะเนาะ
ต่างคนต่างไปคือกินนี่แหละคิดว่าบ่มีคนอยู่
นึกว่าเพิ่นบ่อยู่
สิเมื่อปะเพิ่นน่ะได้กินนี่ แล้วหามเตียงไปห่มพุ่นมักล่ะ
ตามได้บ่
ลมเนาะกูลมแท้บ่นี่
จะบ่ลงก่อนบ่ มาสิหาม
เฮ้ย มาช่วยกัน
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยเตะเตะกระพัง
เออมาสิหามก็มานะโอ้ยกูน่ะมันไอ้ นึกว่าเพิ่นสิเอาน้ำลง โอ้ เอ้
เอ้ ผมละแล้วก็ได้ง่ายไปอีก
ละ เอาบัดนี้หาข้าวมากินไป อันนี้กินข้าวใช่บ่นี่ ฮะ กินข้าวแล้ว
ยังบ่อยากยังบ่อยากก็เก็บไว้ก่อน
ยังบ่อยากเจ้าก็เอาไว้
แม่น เก็บไว้กินตอนเที่ยง ดีแล้วว่ายังไม่กิน บ่
ยังภาคอยาก
ยังบ่อยากอยู่
เขากินแต่ละเทื่อประมาณ8 โมง
แต่ไม่มีไข่หันอยู่ได้พุ่นเนาะ
เพิ่นกิน กินนั่นไป
เนาะ ไป้าสั้นหอยพี่น้องเลยคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนเนาะ
เรื่องมัน
มาฝากมาเยี่ยมมายามทั้งน้องๆเพิ่น
ต้นนะพูด
ไป
พูด
เออต้นนะ
มีบ่
ตายบ่
บ่เชื่อหรอกมันก็บอกก้านไว้
เรามีของ
บ่มีโค้งเออ โอเคใช่มักล่ะอ่ะสบายดีป้าลุงนะ โดยยิ้มหวานด้วยค่ะล้างหน้าแล้วบ่ผู้ว่าวดิ เออสายผ้าสบายดีก็มักล่ะ โดยอ่ะน้องมานี่ก็มาเยี่ยมมายามทั้ง สองไอ้น้องนี่พี่น้องเลย ไปคลิปนี้ก็ซั่นเด้อเนาะ
ป้าบูก็คือ
ฮอดเราอ่ะ ฮะ
จักเดือน
ฮอดเราอ่ะอาจารย์นะ โอ้ยให้เรามาใกล้แล้ว
ไก่ก็เลย
ใกล้ไป
แล้วจัด
แต่ว่าจันนะ เราเหยียบซ้ำ
ใส่กับนั้นยังเห็นอยู่อ่ะ
โอ้ยอ่ะเนาะเด็กน้อยไปพี่น้องเอ้ยไผบ่มาก็ เจ้าคือนั่นมาหาแท้เราว่ะเป็นเดือนแล้วบ่มาเพราะว่าเนาะ อ่ะเบิ่งไปบัด นี่
กินแน่นะ
อ่ะเนาะกะคลิปนี้กะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงดาลายเด้อแต่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่มาทาง สองทางบอดีเนาะโดยที่มีงบตั้งบ้านให้น้องเพิ่นเนาะตอนนี้ก็ฮอดขั้นตอนตั้งเสาเทคานพุ่นนะ แต่ว่ารอถ่ามือจบมืองามเพิ่นสิตั้งเสาเทคานก็ ยังขาดหลายอย่างอยู่เกี่ยวกับเพื่อนของน้องเพิ่นกันเนาะ ถ้ามีทางผู้รักผู้ใหญ่จากสุดซอยสองไอ้น้องนี่เขามาทางสบุนหรือว่าจังใดก็ติดต่อมาได้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ย กะคลิปนี้เนาะกะจะได้ขอขอบคุณขอบคุณว่าทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจแห้งใจตลอดมาตลอดไป ฮะคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีเด้อสบายดี